สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเดีย ppv ออกง่ายกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเดียมี Prerunner สวยๆ สีขาวๆ หล่อๆ มาแนะนำพี่ๆกันค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Revo 2.4E Plus นะคะ เป็นปี 2018 ค่ะ มาให้พี่ๆยนต์โฉมกันแล้วนะคะ คันนี้ราคาดีๆเลยนะคะ 659,000 เท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ ต้องชมคลิปนี้ให้จบนะคะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เดียเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ คันนี้นะคะจะมาด้วยกระจังหน้าสี piano black นะคะ เป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะคะ แล้วก็มีโลโก้โตโยต้าชัดเจนเลยนะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ ให้พี่ๆดูฝากระโปรงกันค่ะ มาสันคมขาวๆหล่อๆเลยนะคะ คันนี้เป็นสีเดิมๆของ ตัวรถเลยนะคะ ไม่มีการทำสีนะคะ สภาพดีๆเดิมๆเลย ดูกระจังหน้ากันนะคะ เป็นสีดำๆเงาๆ piano black ค่ะ แล้วก็ตัวกันชนล่างนะคะ ก็จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีลายรังผึ้งอยู่ตรงกลางนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอบครอบด้วยสีดำนะคะ สภาพสวยใสเงานะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวค่ะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวให้พี่ๆดูไฟกันบ้างนะคะ ไฟคันนี้นะคะจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นลูกแก้วกลมๆใสๆนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะสำหรับคันนี้ให้พี่ๆดูสีด้านข้างกันบ้างค่ะ สีด้านข้างคันนี้นะคะ ขาวๆเลยนะคะ ขาวๆสวยๆเลย สภาพแบบสภาพผิวดีๆเดิมๆเลยค่ะ ให้ดูรอยต่อเหนือซุ้มล้อนะคะ แนบสนิทนะคะ ระยะห่างมาแบบเท่าๆกันค่ะ แม็กคันนี้นะคะจะเป็นแม็กดั้งเดิมของ Toyota นะคะ จะเป็น 17 นิ้วค่ะ แล้วก็ยางที่ได้นะคะ จะเป็นยางปี 2018 แต่เรื่องยางพี่ๆไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวเดียจะเปลี่ยนให้นะคะ ถ้าพี่ๆจองรับรถคันนี้ไปนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นยางปีใหม่ให้พี่ๆเอาไปใช้กันได้อีกนานๆนะคะ เดี๋ยวดูซุ้มล้อกันบ้างค่ะ สภาพซุ้มล้อนะคะ ไม่มีสนิมนะคะน็อตอยู่กันเดิมๆนะคะ สปริงคอยโช้คอะไรสภาพดีนะคะ เดียลองขับดูแล้วนะคะ คันนี้นุ่มพอสมควรนะคะ ไม่ได้แข็งกระด้างนะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆดูกระจกข้างกันบ้างค่ะ กระจกข้างนะคะ จะเป็นเคลือบโครเมียมนะคะ ใสๆเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวก็อยู่กันครบนะคะ เป็นมุรากามินะคะ เป็นผาดเดิมของโรงงานเลยนะคะ เป็นใสๆเลยค่ะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวค่ะ โลโก้โตโยต้า ไฮลักซ์นะคะอยู่แบบเดิมนะคะไม่มีรอยขึ้นสนิมค่ะคันนี้มาพร้อมกับมือจับที่เป็นครอบโครเมียมนะคะกันเล็บกันริ้วรอยให้เรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้ ให้พี่ๆดูฝาข้างกันบ้างค่ะฝาข้างคันนี้นะคะเป็นสีดำนะคะสไตล์สปอร์ตค่ะมีพลาสติกขึ้นรูป ABS นะคะแล้วก็จะบุด้วยผ้าตรงนี้นะคะมาสวยๆเลยนิ่มๆด้วยนะคะแล้วก็จะมีคาดโครเมียมเพิ่มมิติให้กับตัวรถค่ะส่วนตัวกระจกก็จะปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะให้พี่ๆดูสภาพเบาะกันค่ะเบาะคันนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะสไตล์สปอร์ตนะคะเป็นสีดำเข้มๆนะคะสวยๆเลยนะคะรอยเปื้อนตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะก่อนส่งมอบนะคะจะมีการจัดการให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวดูพวงมาลัยกันบ้างค่ะพวงมาลัย3ก้านนะคะแล้วก็มี multifunction มาให้เรียบร้อยนะคะให้ใช้งานสะดวกสบายกันเลยสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในตัวรถกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราลองสตาร์ทกันดูนะคะขอปิดประตูก่อนค่ะ สตาร์ทนะคะกุญแจที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็กดเปิดตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวสตาร์ทกันเลยค่ะ สตาร์ทติดง่ายๆนะคะครั้งเดียวติดเลยฟังเสียงดีๆเลยนะคะ เดี๋ยวเช็คแอร์ให้พี่ๆกันค่ะ นี่นะคะ ดูมาตรวัดค่ะมาตรวัดจะเป็นเรือนแสงสีม่วงนะคะไมล์คันนี้ก็170,000นะคะก็อย่างที่เคยแจ้งไปนะคะถ้าพี่ๆดูคลิปอื่นมาก็ ไมล์ของโตโยต้านะคะวิ่งกันได้เป็นล้านเลยนะคะเพราะฉะนั้นวิ่งกันจน ไมล์กลับนะคะเพราะฉะนั้นคันนี้ใช้กันได้อีกยาวไกลนะคะเดี๋ยวดูคอนโซลบ้างค่ะคอนโซลนะคะ คันนี้นะคะจะมาพร้อมคอนโซลคุมโทนสีดำนะคะให้สไตล์เท่ๆดุดันนะคะสำหรับใครชอบสีดำนะคะคันนี้แบบดูแลรักษาง่ายนะคะไม่สกปรกเลยเดี๋ยวเราดูจอกันบ้างค่ะจอคันนี้นะคะก็จะได้ขอโทษค่ะจอคันนี้นะคะก็จะได้เป็น จอแบบเสียงชัดเสียงใสนะคะเดียทดสอบฟังให้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเดียต้องขออนุญาตปิดเสียงนะคะเพราะเสียงจะดังเกินไปนะคะ ตัวเครื่องเล่นที่ได้นะคะก็จะเป็นเครื่องเล่น DVD ค่ะและคันนี้ก็จะมาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะเสียงดังฟังชัดนะคะภาพชัดเจนมากค่ะสำหรับคันนี้แอร์ที่ได้นะคะเป็นแอร์เย็นๆฉ่ำๆเลยค่ะเป็นแอร์แบบ manual นะคะใช้กันง่ายๆค่ะ แล้วก็เกียร์ที่ได้ค่ะก็เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดค่ะแล้วก็มี Eco Mode และ Power Mode มาให้ใกล้ๆมือด้วยนะคะคันนี้ค่อนข้างสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะคะแล้วก็พี่ๆเห็นไหมคะตรงนี้ มองเห็นไหมคะ กล้องไม่โฟกัสนะคะนี่เป็น passenger airbag นะคะมีสัญญาณเตือนให้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูเมนอาร์กันบ้างนะคะ เม็ดอาร์คคันนี้นะคะ ขาวๆเรียงๆเลยค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ สติกเกอร์สภาพดีอยู่กันครบๆค่ะ หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยประแจเลยนะคะสำหรับคันนี้ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ สครับเพจมาเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังนะคะที่นั่งแถว2นะคะ คันนี้จะติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ เป็นฟิล์มที่ใสนะคะ แต่ว่าเป็นฟิล์มมียี่ห้อค่ะ เป็นของลามิน่านะคะไม่ทราบพี่ๆเห็นไหมนะคะนี่เป็นฟิล์มลามิน่านะคะ ให้ทัศนวิสัยค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็การขับขี่กลางวันกลางคืนนี่จะเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็ยังกันร้อนได้ดีอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราดูเบาะของคันนี้กันบ้างค่ะ เบาะด้านหลังนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำสไตล์สปอร์ตนะคะ ดูดีนะคะ แน่นๆนะคะ ไม่ยุบตัวไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ สภาพสวยเดิมๆเลยค่ะ ด้านหลังมีกระเป๋าจิงโจ้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพร้อมหูแขวนให้นะคะ แบบ ใส่ของแขวนของอะไรค่อนข้างสะดวกเลยนะคะสำหรับคันนี้สภาพสมบูรณ์ค่ะ เดี๋ยวให้พี่ๆดูบันไดข้างกันบ้างนะคะ บันไดข้างนะคะ สวยๆเลยไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ มากันแบบสีดำสนิทนะคะ ตัวแม็กนะคะ ไม่มีรอยครูดฟุตบาทนะคะแชสซีเดิมๆนะคะ อยู่กันครบๆไม่มีรอยต่อรอยหักนะคะ สภาพสวยมากเลยสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูตรงไฟท้ายกันบ้างค่ะ ไฟท้ายของ Prerunner ตัวนี้นะคะ มาแบบสวยๆเลยนะคะ เป็น multi reflector นะคะ เป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ ตัวโลโก้นี่อยู่กันครบๆนะคะ จะมีโลโก้ Hilux นะคะ โลโก้ E โลโก้ Revo โลโก้ Toyota นะคะ อยู่กันครบนะคะ ไม่มีหลุด ไม่มีลอก ไม่มีร่อน ไม่มีการขึ้นสนิมนะคะ และคันนี้ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงนี้นะคะ สวยๆเลยสภาพดีนะคะของสแตนเล่นะคะ ไม่มีรอยร้าว ไม่มีรอยแตกนะคะ ตัวบันไดนะคะ สมบูรณ์ค่ะ สวยๆเลย สภาพดีมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูแม็กไลเนอร์กันบ้างนะคะ แม็กไลเนอร์นะคะ สวยๆเลยค่ะ ไม่มีรอยแตกนะคะ คันนี้ไม่เคยขนของหนักนะคะ ไม่มีสภาพรอยขีดข่วนเลยนะคะ เดี๋ยวเดียจะขึ้นไปข้างบนให้พี่ๆดูหลังคานะคะ พี่ๆเห็นสภาพไหมคะ มาแบบสวยๆเลยนะคะ สภาพดีไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ เดี๋ยวดูหลังคากันบ้างค่ะ หลังคาขาวๆใสๆเลยนะคะ ไม่มีรอยด่างเลยนะคะ อันนี้จะเป็นพวกรอยคราบน้ำฝนนะคะ ก่อนส่งมอบจะมีการปรับสภาพให้อยู่แล้วนะคะ ให้สภาพดีๆเดิมๆเลย เดี๋ยวเดียขออนุญาตลงก่อนนะคะ โอ้ย นะคะ ไฟนะคะ ไฟเป็นถาดเดิมๆเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยประแจนะคะ สภาพสวยๆเลย ดูร่องนะคะ อยู่กันสภาพเดิมค่ะ หัวน็อตดีๆเดิมๆเลยนะคะ ไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวให้พี่ๆดูด้านข้างฝั่งซ้ายกันบ้างค่ะ ด้านข้างฝั่งซ้ายของ Prerunner คันนี้นะคะ ขาวๆใสๆเลยนะคะ ไม่มีความเหลืองนะคะสำหรับคันนี้สวยๆเดิมๆเลย เดี๋ยวให้พี่ๆดูชัดซีกันบ้างค่ะ ไม่มีรอยสนิมนะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยต่อเชื่อมนะคะ สภาพเดิมๆค่ะ และคันนี้นะคะยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะคะ ไม่เกะกะพื้นที่ในการวางของนะคะ สภาพเดิมเลย ดูแม็กนะคะ ไร้ริ้วรอยค่ะ ไม่มีการครูดฟุตบาทใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ไปดูประตูฝั่งผู้โดยสารกันบ้างนะคะ เบาะสภาพสวยเดิมไม่มีการยุบตัวนะคะ เรื่องความสะอาดไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ก่อนส่งมอบเดียจะมีการทำความสะอาดให้อยู่แล้วนะคะ ดู เม็ดอาร์คกันบ้างนะคะ พี่ๆมองเห็นไหมคะ เรียงเส้นไม่มีคดไม่มีงอนะคะ สวยๆนะคะ QC จากโรงงานอยู่กันครบนะคะ คันนี้สวยสมบูรณ์มากค่ะ ให้พี่ๆเอาไปใช้ได้อย่างสบายใจเลยนะคะ ไม่มีการชนโครงสร้างหนักนะคะ ไม่มีการจมน้ำและไม่ก่อเลขไมล์นะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆดูเม็ดอาร์คกันก่อนเลยนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ เรียงเส้นนะคะ ไม่มีการบุบไม่มีการคดไม่มีการงอนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยประแจนะคะ สวยๆเลยเดิมๆเลยนะคะ สภาพค่อนข้างดีนะคะ คันนี้นะคะ สีดำนะคะ จะมาพร้อมกับ Airbag 3 ใบนะคะ สวยๆเลยค่ะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูตรงไฟข้างกันบ้างนะคะ ไฟข้างนะคะ สภาพดีเดิมนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่มีรอยครูดฟุตบาทนะคะ ซุ้มล้อนะคะ สภาพดีๆเดิมๆนะคะ หัวน็อตอยู่กันเดิมๆ ไม่มีการขึ้นสนิมนะคะ สภาพสวยๆเลยคันนี้ รอยต่อเหนือซุ้มล้อก็ แนบสนิทนะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆดู ทางเดี๋ยวเรามาดูใต้ฝากระโปรงกันบ้างนะคะ อยากให้พี่ๆลองฟังเสียงเครื่องนะคะ เดินได้เรียบเดินได้ smooth มากเลยนะคะคันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะคะ ให้เสียงที่ smooth นะคะ แล้วก็อัตราการประหยัดน้ำมันนะคะ ก็ไม่สิ้นเปลืองนะคะ คันนี้อัตราเร่งก็ดีด้วยนะคะ ให้พี่ๆดูหัวน็อตแก้มกันบ้างนะคะ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยประแจนะคะ เป็นแบบเดิมๆเลยค่ะ ไฟก็เป็นของไทยโคอิโตะนะคะคานหน้าหม้อน้ำนะคะ ตรงๆไม่มีบุบไม่มียุบตัวนะคะ สภาพสวยๆนะคะ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยประแจนะคะ ตัวไฟนะคะเป็นถาดของไทยโคอิโตะทั้งสองฝั่งนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนนะคะ หัวน็อตแก้มมาเดิมๆค่ะ ให้พี่ๆดูว่ามีของเหลวหยดไหลรั่วซึมกันบ้างไหมนะคะ สภาพดีๆเดิมๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ตัวแบตอะไรใช้กันได้อีกนานๆนะคะ เดี๋ยวเราดูใต้ฝากระโปรงบ้างค่ะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ รูกลมๆคมอยู่นะคะ สภาพเดิมๆเลย รูกลมๆคมอยู่นะคะ สติกเกอร์อยู่กันครบๆค่ะ สติกเกอร์เหรียญบาทอยู่กันครบนะคะ รูกลมคมอยู่นะคะ หัวน็อตเดิมๆเลยค่ะ พี่ๆเห็นโลโก้โตโยต้าไหมคะ คันนี้นะคะ พี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าเป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเดียจะสรุปให้พี่ๆฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Revo 2.4 E Plus นะคะ ปี 2018 ค่ะ มาในราคาพิเศษเพียง 659,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 12,000 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ โปรดติดต่อเดียเพชรยนต์นะคะ 095-998-9961 นะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เดียเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ